มันใช่กิจของสงฆ์ไหมครับมานั่งสักเรียแบบว่าลุงยังไงแต่ผมจะรักลุงเสมอนะครับ
มันใช่ไหม เฮ้ยกาแฟคงเข้ากันนั่นล่ะ เฮ้ยกาแฟเข้ากัน
ลุงเอครับแฮปตุ๊กแกผมหน่อยครับมันชอบดูลุงเอ
เออใช่ที่กูพูดเจี๊ยบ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 ไม่เป็นนี่น้ำลายแตกหมด
หุบปากถามสาระนะครับตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกแล้วผมเผลอตัวเผลอใจคลี่แตกคากางเกงขอวิธีหน่อยครับ
ได้ครับ อ่า ขึ้นไลน์น้องกูยังไม่มีแรงเต้นเลย
ลุงเอครับ ลุงเอครับลุงรักหนูไหมคะหนูอายุสิบสี่ก็จะได้ช่วยด้วยไอคาง
รักครับ เฮ้ย
secret จะหนูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกันตอบว่าได้หรอจูดี้หกสิบเก้า
ไม่ไม่รักไม่รักแล้วครับ น้องปีเตอร์เขาจะงงไหมกูต่อยอยู่ดีๆเนี่ย
ด่าเปียโนหน่อยครับมันทำเอาเพื่อนผมเสียผู้เสียคนไปเป็นลิง
เฮ้ย กูไม่ได้แล้วว่ะปีเตอร์ ถามให้ปีเตอร์ดู
ลุงเอครับช่วยเคลียร์ทางหน่อยครับนกจะบิน
สวัสดีผู้ชมย้อนหลังด้วยนะครับนะฮะ
แชร์ลิงก์ donate เข้ากลุ่มตรวจสอบบัญชีม้าแล้วครับ
มึงแชร์ไปหาพ่อมึงเหรอกลุ่มเฮียตรวจสอบบัญชีม้ากูไม่สวัสดีผู้ชมย้อนหลังด้วยนะครับนะฮะ
แชร์ลิงก์ donate เข้ากลุ่มตรวจสอบบัญชีม้าแล้วครับ
มึงแชร์ไปหาพ่อมึงเหรอกลุ่มเฮียตรวจสอบบัญชีม้ากูไม่มีบัญชีม้าไอ้ควาย
ลุงเอครับผมโดนสาวคนหลอกเขาขโมยหัวใจผมไปหมดเลยครับ
ครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
สาวถ้ำเต้นให้ผมดูหน่อยครับตอนนี้ผมเครียดเพื่อนเสียครับลุง
ไปบอกแม่ มึงเครียดแต่ให้กูเต้น
แรกครับ น้องเอสิทธิ์สำนักสงฆ์วัดหนองโพสำเร็จการบรรลุธรรมจากดูดนมแม่จนยี่สิบขวบ ลุงเอครับ ลุงเอครับ ลุงเอครับขึ้นเสียงทำไมขอโทษครับครับหาบิดาไร หัวโลนมากครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูเพิ่งขึ้นไลฟ์น้องกูยังไม่มีแรงเต้นเลย
ลุงเอครับ
เต้น
ลุงเอครับเคยคิดเชิงบัมเบิลบีไหมครับเอเอถ้าเราเอาน้ำจูดี้ยัดรูเติมน้ำมันรถจะแรงไหม
ยังไงเหรอครับ เกี่ยวเฮียอะไรกับบับเบิ้ลบี
เอาใหม่ครับลุง
ครับ
เอช บี ดี ย้อนหลังหน่อยครับผมชื่อตองขอ hardcore ตึงๆ
บ้านเดย์ตองไอ้ตองบ้านเดมนี่ควาย
นิมนต์ครับหลวงพี่ให้พรหน่อยครับ
พรจ้าพร คืนนี้ขอนอน
ลุงเอบอกไออุ้มขัดง่ามขาหน่อยครับลุงเอผมครับดูครั้งแรกมีคำถาม
บ้านพรด้วยได้ไหม ครับถามว่า
ลุงเคยมีอะไรกับถังขยะรีไซเคิลไหมครับ
เดี๋ยวนะน้องเท้ากระโปรงเหียน
ลิงอะไรชอบกินของฟรีติ๊กตอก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 ลิงชิมแกงฟรีพ่อเมืองเงอะ
ลิงชิมแกงฟรีมุกโง่
หุบปาก
เอ้า
อย่ามาพูดจาแบบนี้ เมื่อวานโดนจีบีสตอกเข้าไปตอนนี้รูหันสามเหสีลุงเออาการเป็นยังไงหรอครับปล่อยไหลหรือเบ่ง
มึงอย่าตั้งชื่อปล่อยไหลหรือเบ่งพ่อมึงถามกู
อาจารย์บวมจีบีดหรือรีครับ
น้อง มันถามมากูเนี่ยกูต้องตอบยังไงอ่ะงั้นกูขอถามแชทเลยใครปล่อยไหลพิมพ์ว่าปล่อยไหลใครเบ่งพิมพ์ว่าเบ่งอ่ะเออเออมึงดูปล่อยไหลก็มีนะ
อ้วน ลุงครับทำไมเบนเทนถึงฟันผุครับติ๊กตอกติ๊กตอกหันซ้ายสุดหล่อดาราหันขวาสุดเท่รัศมีหันหน้าโอ้ยิ้มสวยหน้าตาดีแม่แม่ไอหน้าไม่ใช่มรึง
ปล่อยให้มันไหล ขอบคุณเจดีด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่มึงนะครับ
ลุงเอคะขนร่วงหรอคะ
มึงใช้คำว่าขนล่วงอีดอกตัดผมอีควายดูมึงใช้คำ
หลวงพ่อเอทำอะไรสำรวมหน่อยครับคนดูเยอะ
ขอโทษครับ
วันอะไรนมใหญ่ติ๊กตอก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 เฉลยวันเดอร์วูแมน
วันอะไรวะนมใหญ่
ลุงเอครับลูกอัณฑะอีกลูกไปไหนครับ
<laughs> เดี๋ยวนะน้องมึงถามเฮียอะไรอันนี้ไม่ใช่โผกนะครับนะฮะ มึงถามอีกลูกไปไหนนะ
ลุงเอครับนกแสกติด อาร์ พี จี มาแล้วหายหายตึมตำหายหายตึมตำหายหายตึมตะแมตะแม กลับฐาน
น้องมันมีกับฐานด้วยน้อง
ลุงเอครับเครื่องดื่มอะไรดีที่สุดครับผมถามไม่ได้ให้ชูขึ้นมา
ครับ ขอบลุงเอกำหาเกาหำให้ดูหน่อยครับ
คิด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 ปลาโลมานั่งรถยนต์อย่าใครอ่านพ่องตาย
ไปตัวไหนวะ อ่าไม่กูไม่ได้อ่านแล้วกันกูฟัง กูไม่เคยอ่านกูฟัง
ผมเป็นโรคซึมเศร้าดูลุงเอเป็นหนักกว่าเดิมอีกครับ
เฮ้ย อ้าวโหเรียบร้อยเลยอย่าดูไส้จับไปครับ
พรุ่งนี้ผมไปยื่นฟ้องที่สำนักนะครับไม่เหมาะสมนะเป็นพระมาไลฟ์สดเล่นเกมด่าคนแบบนี้
อ้าว น้องไม่เหมาะสมพ่อมึงกูไม่ใช่พายควาย
ลุงเอฮีเฮเฮเฮฮีลุงเอฮี
แม่งไอ้เหี้ย
ฮีลุงเอฮีเฮเฮเฮ
ใจกูเป็นพายได้เก็บเลเวลแป๊บเดียว
เตรียมตัวหลบไก่หลุดเล้านะครับแก้แก้แก้กระตาแก้แอแอแอ
เออ เนี่ยกูต้องมาหลบไก่หลุดเล้าอีกอะเราก็หลบ
แอแอลุงเอครับนักฟุตบอลคนไหนตัวสูงและวิ่งเร็วติ๊กตอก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 เฉลยยีราฟขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ สลาตันอิบราฮิโมวิช เนี่ยไอ้พ้องเฉลยนะยีราฟขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะจีนะครับ
ปะอีกได้ไหม ลุงเอครับปกติลุงจะ
ครับ
craft แต่ของสำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำคัญมากเลยลุงเอจะเอาเค
แล้วทำไมยังไม่ craft สมองสักทีล่ะครับ ลุงเอสนใจรับรีวิวอาหารไหมครับติดต่อช่องทางไหนได้บ้างจะส่งอาหารสุนัขสูตรเร่งขนไปให้
เฮ้ยเอาดิ สูตรเร่งขน ไอ้สัตว์
มันใช่กิจของสงฆ์ไหมครับมานั่งสตรีแบบนี้
มันใช่ไหมมึงอ่ะใช่ไหมล่ะ
ที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียนะครับ
มึงอ่ะใช่ไหมสัตว์มาบอกกิจของสงฆ์กับกูเนี่ยใช่ไหมก่อน
ลุงเอครับที่ลุงโกนหัวเพราะตอนเช้าต้องไปบิณฑบาตหาข้าวฉันใช่ไหมครับ
น้องกูไม่ต้องเข้าฉันหรอกกูมาหลอกเด็กตังคนดูแป๊บเดียวก็ได้แล้วอุ้ย
ลุงเอครับลุงเอหล่นเกมอะไรครับวันนี้ใครครับใครคุยด้วยครับ ลุงเอครับลุงเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับถังขยะรีไซเคิลไหมครับ
กูคนเฮียอะไรลอกถังขยะรีไซเคิลไอ้ควายมีเฮียอะไรวะ
ไม่มีใคร happy birthday ผมเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่ใช่วันเกิดผมอย่ามาพูดจาแบบนี้
ทำไมอ่ะ แล้วมึงเป็นนี้
ถามสาระนะครับตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกแล้วผมเผลอตัวเผลอใจคลี่แตกคากางเกงขอวิธีหน่อยครับ
ได้ครับ อ่า
ทดสอบดีเลยนะครับตอนนี้สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีหาทำไมดีเลยเยอะจังจาก
มึงใช้คำว่าเผลอตัวเผลอใจ แล้วกูจะตอบมึงยังไงน้องหากูก็ไม่เคยไปนั่งขี้นอกสาธารณะเผลอตัวเผลอใจแบบมึง
ลุงเออวยพรวันเกิดยายผมหน่อยได้ไหมครับยายผมชื่อน้อยขอบคุณครับแต่ทีหลังไม่ต้อง
กูก็ตอบไม่ถูก นะ ให้มึงขมิบ ให้มึง ให้มึงขมิบให้ไวที่สุดแล้ววิ่งหาที่โทนปลอดภัย
ลุงเอครับรถ
นะจบก่อนอ่ะ
สวัสดีค่ะลุงเอวันนี้หนูมาลาค่ะหนูจะไปบวชชี
เฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ย
บวชชีจิมิแอะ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 วิโวย
มึงไอ้ดอกบทชีจิมีบ้านป้ามึงเถอะ
ลุงเอเดาจิ้งจกอินเดียหน่อยครับ
ไอ้เลเวลเฟร จอดบนมหาเดชะบะเดบงเดกระดาฮามดิวัสโฟฮะเดฮัชชาดิ
ลุงครับ ผมขอเอาลุงเอครับเมื่อวานผมไปตัดผมแล้วช่างถามว่าสิกันบอกผมบอกว่าไม่มีถุงครับผมควรสดดีไหม
ครับ สิกันบอกก็คือมึงไงสิกันบอก
ลุงเอคลอด
ไม่ใช่ซี่กันบอก
ครับงั้นผมขอบทสวด
มึงอย่าประสาทแดกกันไปหมดนะ
ขอแห่ขันหมากนะครับ
ได้ครับ
โฮโฮโยโฮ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 โยโฮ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 โยวอวอมงเท่งมงเท่งมงลุงเอ
ธนู
ผมขอฟัดรูสวัสดหาดสวรรค์ที่ลุงเอรักจัง
น้องกูไม่มีรูรูสวัสดหาดสวรรค์สปีดรัน
คางลุงเอตัดทูบล็อกเหรอครับอย่ามาพูดคำหยาบไม่ต้องไหว้ไม่ต้องร้อง ท่องบทสวดให้ฟังหน่อยครับ
ไอตีเปโสภควาจะลังทำมาน้องมึงมึงเป็นเฮีย
คำเตือนจากกรมสุขภาพการกินหมูกระทะเป็นอันตรายต่อชีวิต
ทำไมอ่ะ
ถ้าในบ่อจระเข้
กูประสาทแดกจะไปเลย
ปาก
กูปากพ่อมึงเถอะ
เมืองเงอะ
มึงเออ
เมืองเงอะ
มึงแหละ
อย่าพูดแบบนี้
ขอโทษครับพี่ เริ่มมึงดูอ่ะ
ลุงเอคอส
ไปแดกหมูกระทะในบ่อจระเข้
ขอถามคำถามหน่อยได้ไหมครับ
มันอันตรายถ้าไปแดกในบ่อจระเข้กูก็เกิดมาทั้งชีวิตกูไม่เคยใครมานั่งแดกหมูกระทะข้างบ่อจระเข้
ชอบหนูไหมคะรักหนูไหมคะหนูอายุสิบสี่ก็จะได้ช่วยไอคาง secret จะ
ไม่ไม่รักไม่รักแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาฟิน
ลุงเอครับผมซื้อสาวขายบริการมาผมเปิดมาเขาใหญ่กว่าผมตอนนี้เขาอาบน้ำอยู่ผมควรทำไงดีครับ
ก็ไหวตัวเลยน้องนะแนะนำให้ไหวตัวก่อนนะครับ
เล่นเกมวันนี้พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวออกบวชใช่ไหมครับลุง
น้องกูไม่เคยเตรียมตัวออกบวชไอ้เสียงอะไรวะตืดตืดตืดอยู่เนี่ย
ตายค่ะแต่หนูเข้าใจว่าโลกนี่เกิดแก่เจ็บตายหนูไม่เสียใจค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
ไม่ใช่หมาหนู
หมาใครอ่ะ
รักลุงเอครับเปลี่ยนใจละ
สัตว์เปลี่ยนใจไวจัด
ลุงเอครับผมไปตัดผมมาช่างบอกซอยหลังไหมตอนนี้ไปซื้อถุงหรือสดดีครับ
สดโพ่มึงไปน้องไป
ผมกินจีบีดแล้วครับลุงรู้สึกมีพลังขอปลดปล่อยที่รูสุกรลงเอได้ไหมครับ
รูสุกรเฮียมึงน้องรูสุกร
ไอรอนแมนบินผ่านครับ วีวีวีแววโวโววาวาวาอาวอ
น้องเสียงไอรอนแมนบินเฮียอะไรอีวีแวววีแววเนี่ย
ลุกขึ้น แล้วยกจีบีดขึ้นมากิน แล้วชูให้คนดูเนี่ยแหละกินจีบีดแล้วครางแยก
อืม
คู่โวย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 ทูโวยอ้มคู่โวยผมด้วยโลนโดเนทครั้งแรกครับเอาไม่ไหวอีกไม่ต้องไหวแล้ว
อ้าว เอาใจยากมึงอ่ะ
ลุงเอครับแฮปตุ๊กแกผมหน่อยครับมันชอบดูลุงเอ
ไหนวะ
รับสมัครคนทำงานเงินดีมากงานง่ายๆแปรงฟันให้จระเข้คนเก่าหายไปไหนไม่รู้มาทำงานแล้วหาย
ไอ้พ่อไปแปลงเถอะสัตว์ฟันจระเข้
หลวงพ่อเรียกจำวัดแล้วครับ
จำไม่ได้ครับจำวัดไม่ได้ครับเป็นพระอัลไซเมอร์ครับ
ลุงเอครับ
ครับ
หล่อมากเลยครับ
จริงเหรอครับ
หล่อเล่น
เออหล่อเล่นด้วยนะครับ
หุบปาก
มึงอะหุบ
เมืองนั้นแหละ
มึงนั่นแหละ
เมืองนั้นแหละ
มึงนั่นแหละควายมึงไอ้ควาย
คุณนั่นแหละ
มึงนั่นแหละ
คุณนั่นแหละ
คุณนั่นแหละ ควายมึงอะ
ทางเราพบปีศาจคางแยกทางเราจะทำการโจมตีในสามบาทสองบาทหนึ่งบาทตะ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  ปีอะไรไฟ ฟ้าแรงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ปิกาจู
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยปีกาปีกาจู้ค่ะตอบไม่ได้อะเด้เครื่องหมาย
นี่กูได้ วายกูตอบได้วายกูคิดอยู่แล้วปิกาจูแน่ๆครับ
ลุงเอช่วยด้วยค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้บินมาบ้านหนูลุงเอช่วยไล่หน่อยแอ
ที่อะไรวะงามไหม
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์เก่งแต่กำเนิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์หนึ่งในล้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยม stream พระเจ้าส่งมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์ที่ดีที่สุด
เฮ้ยถามจริงไอ้เขินน่ะ
ลุงเอใช้แชมพูยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่กากเต็มเลยตอนนี้
นั้นมันดินไอควาย
เออกูควายสัตว์กูมอมอควายไปหมดไม่มีอะไรดีหรอกเออะสำหรับพวกมึงกูคือควาย
สวัสดีครับลุงโฮเครื่องหมาย
เล่นอะไรก็โง่ไปหมด
มาที่คอ
เออใช่สิกูไม่มีเฉียบเฉียบนี่กูพูดเฉียบเฉียบเฉียบไม่เป็นนี่
ลูกอมมาอม
กูอะไรไม่เก่ง
โคตรเหม็นเลย
ไม่มีใครเก่งเท่าพ่อพิมพ์กูหรอกเออใช่แต่กูพูดเฉียบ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 ไม่เป็นนี่น้ำลายแตกหมดหุบพ่อมึงเถอะ
อาพูดได้บักอ้วน
มึงเลยอ้วน
หมาอะไรที่สตรีมเมอร์ไม่ชอบคิดสิเครื่องหมายยูโรคิดสิเครื่องหมายยูโรคิดสิเฉลย มาสิแม่มุง ลุงเอครับ
นี่ไง อันนี้อันนี้อันนี้ มึงเป็นอะไร เอออยู่ได้ มึงเป็นอะไร อีนี่ก็ขยันอ่านมังกรนู่นแหละ
ทำกุญแจหายเขาบอกให้ไปปั้มผมอยู่ปตท
เออไปหาพ่อมึงเหรอปตท
ลุงเอครับผมว่าผมซวยลัวผมเพิ่งโหลดไมน์คราฟมาผมเป็นชาวมุสลิมแล้วพลาดไปกินหมูทำไงดีครับ
น้องในเกมมึงไม่ต้องจริงจังหรอก
ครับเห็น
มันแค่ในเกมมันคือกราฟิกน้อง
ครับเครื่องหมาย
มึงเป็นมุสลิมแต่มึงไม่ไม่เป็นอะไรหรอกไม่ใช่มันเป็นแค่ภาพเกมไม่ใช่หรอ
มาให้กำลังใจครับ เออครับ
ขอบคุณมากครับลุงยุทธ ขอบคุณลุงยุทธมากนะครับขอบคุณห้าร้อยโดเนทด้วยครับ
ลุงเอครับช่วยเคลียร์ทางหน่อยครับนกจะบิน
เคลียร์ทางบินได้สัตว์
ตตตาตานกโดนยิง
โอ้โหนกโดนยิงอุตส่าห์เคลียร์ทางให้
เต้นให้ดูหน่อยครับ
กูไม่เต้น
สตรีมเมอร์พรสวรรค์สตรีมเมอร์อันดับของประเทศไทยสตรีมเมอร์ฟ้าประทาน
เฮ้ย ขอบคุณสามร้อยอีกทีนะครับไม่แต่ว่าบางทีเราก็ออกกำลังกายก่อนก็ได้เนอะ
ลุงเอเคยนึกคลื่นใจควักจูดี้ออกมาชักรีดน้ำที่มูจีใส่กระป๋องจีบีบแล้วซดไหมครับ ลุงรู้ไหมผมยอมสมัครทรูมันนี่เพื่อโดให้ลุงหากไปดูเดือนก่อนหมดให้ลุงเป็นพันจะร้อง สารนะลุงมีแฟนเพจหรือสร้างกลุ่มไหมครับจะได้แชร์ข่าวสารอะไรได้ง่ายๆ
แล้ว
สวัสดีครับลุงเอชอบดูลุงเอมาก
จริงเหรอครับ
ขอสองนิ้วยิ้มหวานหวานครับย่ารักมากครับ
เฮ้ย เฮ้ยคนเริ่มรักว่ะ
ลุงเอชอบจูดี้ลิงอ้วนตัวดำไหมครับ
ชอบครับ
มีเงินสี่หมื่นอย่าเอาไปซื้อทองนะให้เอาไปซื้อปืนคุณจะได้ทองทั้งร้านฝากไว้ให้คิสตอรี่
ทำไมอ่ะ น้องได้ทองไอ้สัตว์มึงได้ใช้ไหมควาย
เอเคยคิดอยากเจาะรูตรงระหว่างคางไหมครับจะได้ขี้สะดวกไม่ต้องถอดกางเกง
น้องเจาะรูตรงหว่างคางเฮียกูไม่ได้ขี้ทางคางไอ้ควาย
ลุงเอครับลุงไม่ต้องสนใจคนที่ด่าลุงนะครับเพราะผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ด่าลุงครับ
ครับ ครับผมไม่สนใจเลยครับ เออเรื่องของแม่งเถอะทั้งนั้นอ่ะ
คางแยกกันแล้วเราจะร้องเพลงชาติไทยให้คางข้างไหนฟัง
อืมกูต้องมานั่งคิดอีกว่ากูจะร้องเพลงชาติให้ใครชาติคางข้างไหนฟัง
น้ำอสุจิของลุงเอพุ่งไกลสุดกี่เมตรครับของผมประมาณเมตรกว่าไม่เชื่อดูได้ถ่ายเก็บไว้
น้องกูไม่เชื่อกูเชื่อกูเชื่อมึงครับกูเชื่อมั่วไปหมด
ปืนกูลั่นปั้งกูไม่พูดเยอะกูจะบอกเมืองสั้นๆ เป็นไรอ่ะ
อ่าเป็นอะไรอ่ะ
ลุงเอครับนักร้องคนไหนไม่มีสิทธิ์จับเครื่องประดับติ๊กตอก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 เฉลยหมดสิทธิ์คำสร้อย
ใครวะนักร้องไม่มีสิทธิ์จับเครื่องประดับ หมดสิทธิ์คำสร้อย
ลุง
หนักจัด
สาระครับลุงเอผมโดนพันปักษาแขนขาดใช้ชีวิตลำบากมากครับช่วยโดเนทผมคืนได้ไหมจะไปทำแขน
ครับ พันปักษาคืออะไรอะน้อง น้องมันให้กูโดนเน็ตคืนเนี่ยพันปักษาเนี่ย
ลุงเอครับเรื่องจริงไหมครับที่คางลุงอยู่ที่ละลุงอยู่ที่คาง
ครับ มึงมึงเวลามึงพิมพ์โดเน็ตมึงอย่าลกน้องมึงฟังฟังไม่รู้เรื่องไอ้ควายคน
ลุงเอครับด่าไอเนมหน่อยครับมันติดตัวละครในการ์ตูนจนเอาจูดี้ยัดดากตัวเองแล้ว
ครับ ทำไมอะ น้องคนเฮียอะไรจูดี้ยาดากตัวเองน้องเก่งจังวะสอนกูหน่อยทานตะวันมาว่ะ
นะ ลุกขึ้น แล้วต่อยโชว์ให้คนดู จะได้ให้ปีเตอร์แมนเห็นว่าลุงเอก็ต่อยมวยเป็น
น้อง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 ไอ้ปีเตอร์เดแมนเห็นพ่อมึงเถอะ
ผมมีอะไรจะบอกสมบัติของฉันน่ะหรอไปหาเอาสิไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่โกดีหรือเปล่า
อาณาชาปัตทาเยอาปติเทเทนาอาปัตชายาอาปติเทเทคืออาปติโถอาปติตึดตึดตึด
เสือกไปหมดมึงอ่ะ
ลุงเอครับผมโดนแมงมุมพิษกัดครับเกือบไม่รอด
ครับ เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ใช่แล้วครับผมคือสไปเดอร์แมน
ใช่แล้วใช่แล้วมึงเป็นคนปกติบ้างเถอะ
ลุงเอครับทำไมลุงเอไม่เอากาวสามเอ็มแม่ติดกับคางหรอครับคางจะได้ไม่แยกกัน
ใช่แล้วผมคือนู่นคนนี้ใช่ครับใช่ครับ มึงเป็นคนให้ได้ก่อนอีกใช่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 ผมคือนุ่นใช่ใช่
คิดถึงคนคุยเก่าทำยังไงดีครับ
ผมคือนี่ใช่ครับใช่ครับเหี้ยอะไรกันเรื่องหนาเบียร์ไปหมดอีกควายมีปัญหาหมดน้องใจเย็น
อ้าว จะแปลงร่างเป็นหมาป้าเดียวดาย ลุงเอเคยปวดท้องหนักแล้วเอาจูดี้ยัดตัวเองไหมครับตะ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 ลุงเอครับเตรียมหลบกระสุนสาม
ทำทำเหี้ย ครับ
สอง หนึ่งปืนลูกซองคือปืนลำกล้องเรียบที่ใช้ยิงกระสุนมากกว่าหนึ่งนัด ลุงเอบอกรักก้าวจวยหน่อยครับมันอยากเอาจูดี้ลุงเอมาทำเป็นกุญแจห้อง
รัก น้องคนเหี้ยเลยเอาหำกูไปทำกุญแจห้องไอ้สัตว์มีค่าแค่นั้นเลยเหรอ
ลุงลุงอะครับลุงเคยบอกรักสาวและกำลังเขียนว่า
ครับ
I love you แต่ปากกา
กำลังเขียนว่า I love you
ดันหมึกหมดเลยเอาหามวางแทนตัว I ไหมครับ
อืมกำลังเขียน I love you
ผมเป็น หมอฟันนะครับอ้าปากให้ดูฟันหน่อยครับอย่าหุบนะครับผมจะเสร็จแล้ว
ครับ อ่าขอบคุณมิสเตอร์บีทด้วยนะครับกำลังเขียนบอกรัก
วันนี้คอสเพลย์เป็นพระหรอครับพระไดบิดกพระตกบันได
กำลังเขียนบอกรักสาว I love you เฮ้ยปากกาหมดทำไงดีเอาหำวางเป็นตัว I เนี่ย
สู้ๆนะครับผมป่วยอยู่ได้ดูลุง
อืม
stream แล้วอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยครับ
อืม เอาหำวางเป็นตัว I เคยไหมครับ เคยคิดไหม
ลุงเคยนึกครื้มใจอยากดูหมูเด้งแต่อดเลยโชว์จูดี้แหวกทางไหมครับ
เออ อืมอยากดูหมูเด้งอยากดูหมูเด้ง หมูเด้งอยู่ข้างหน้า
ลุงเอครับตอนนี้ผมเครียดมาก
ถ้าถ้าถ้า ถ้าเป็นอ่า
เป็นแฟนลุงไง
ไม่อยากดูหมูเด้งถ้าเป็นอ่าใครนะ ไอ้เจ๊อะไรที่แอกปาก
ลุงเอครับด่าเพื่อนผมหน่อยครับไออวสดามันชอบกลับไปหาแฟนเก่า
ชื่ออะไรล่ะ ด่าหมูเด้งอ่ะ อืม แต่ของกูอ่ะลุงเอเคยไหมจะไปดูหมูเด้งแต่คนเยอะเอาหำแหวกทางเอาหำแหวกทาง
บอกทีเลิกเกย์ใส่เพื่อนผมหน่อยครับ
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับเนี่ยเอาหำแหวกทางเพื่อจะดูหมูเด้งหลบหน่อยครับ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 เออเคยไหม
ลุงเอครับเอาจูเอหยุดเกมลุกขึ้นยืนตรงกลับหลังหันแล้วไปจีบรี
อ่าชอบเลยอย่างนี้รีบเลย ขอเลยทีนี้
บอกไอแม็กให้มาเล่นเกมกับผมทีครับมันเพิ่งบิดผมมาดูลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม็กบิดโหลุงเอเคยลูกธนูหมดเวลาเจอมอนเลยเอาจูดี้ยิงแทนไหมครับ
ลูกธนูหมดนะครับยิงปิ้วปิ้ว
ค่าน้ำใจเอาไปทางลุงเอแยกเลยทำให้หนูอกหัก
ปิ้ว จริงเหรออืมเกี่ยวยี่อะไรคางกูกูไม่รู้คางกูแยกแต่มันอกหักมันโทษคางกู
งุ้ยงุ้ยงุ้ยลุงเอช่วยมองขึ้นไปบนฟ้าหน่อยได้ไหมคะนี่แหละค่ะหมามองเครื่องบิน
อืมเนี่ยหมามองเครื่องบิน
ลุงเอค่ะหนูมาขออโหสิกรรมลุงเอค่ะหนูจะไปบวชชีที่วัดเจ็ดวันค่ะ
นะฮะ เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
บวชชีกล้วย ลุงแหว่งหัวโล้น ลุงเอเคยไหมครับเจอผีแล้วนึกครื้นใจเปิดจูดี้มาฟันผี
เคยไหมยังไง เฮ้ยผีเว้ยผี
ลุงเอครับเครื่องครัวอะไรต้องวางดาวก่อนซื้อลุงเอครับยืนขึ้นครับตั้งการ์ดนะครับเตรียมต่อยมวยนะครับสามร้อยยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยผี เฮ้ยผีเฮ้ยผี ครับ
H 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 E มาก
S S S
A
S S
เบลคนสวยมาแล้วค่ะไม่มีไรค่ะแค่อยากบอกว่าเล่นดีๆนะคะถ้าไม่โดนใจเดี๋ยวหนูจะด่านะคะลุงเอครับโดเนทที่เราพูดว่าอะไรตอบถูกผมจัดให้ห้าร้อยครับ
ค่ะเฮ้ย ครับ โอ้โหเรียบร้อยกูสมาธิสั้นขนาดนี้กูจำไม่ได้น้องเฮ้ย
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะทำอะไรก็ต้องระวังแต่ลุงเอฉลาดมากครับเอากัญชาไปย้อมหลอกโจร
ไอเบล โดนเนี่ยไอเบลบอกว่า เล่นให้ดีๆนะคะไม่งั้นเบลจะด่าค่ะเมื่อมาหาเลยเมื่อมากูจำได้
ไปไหนบ้างครับว่าจะไปดักเย็ดวาน
มาเมื่อเอามาห้าร้อยกูจำได้อีเบลอีเบลไปไวนะครับน้องเป็นกำลังใจให้นะครับ
ลุงเอครับ ผมสงสัยว่าถ้าซูเปอร์แมนจูดี้แข็งจะสามารถใช้แทนสว่านได้ไหมครับลุงเยิ้มครับเคยคิดว่า
นะฮะ ดูความสงสัยของมัน อี อี อี
ลุงเอเปิดหน้าต่างแล้วบอกรักแนนให้ผมหน่อยครับ
อีแนนผัวมึงรักมึงนะ
ลุงเอเคยบอกเฟื่องให้ผมหน่อยไม่รับรักก็รับงานหน่อยผมอยากได้จริงๆเอาไอ้ทะลึ่ง
เอาไอ้ควัด ไอ้เฟื่องถ้ามึงไปรับรักก็รับงานเถอะ เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงไอ้บอก
เอนี่พี่เล่นจากฝันธนนาจีบเฟื่องเองให้พี่หน่อยทำ
เอาไอ้ อะไรของมึงอ่ะพวกมึงเป็นอะไรอ่ะเนาะ
ลุงเอครับทำตามผมนะครับ
ครับ ได้ครับ
ลุกขึ้นหันหลังและเดินไปจีบรี
ลุกขึ้นหันหลังครับ เดินไปจีบลีเฮ้ยชอบชอบ ควาย
สวัสดีครับผมปาล์มทำตามปาล์มนะครับลุกขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจับจีเหลี่ยมแล้วยิ้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหมือนลิงถือแปบซี่เลยครับ
ครับ น้องกูลูกจนกูจะอ้วกเลยไอ้สัตว์ ลูกอยู่นั่นนะ แม่งลูกลูกหน่อยลูกหน่อยลูกจนกูจะอ้วกเลย
ลุงเอสตาแพลตินัมสวารูโดโอรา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 ทุกคนเราไม่สามารถยิ้มแล้วแลบลิ้นพร้อมกันได้
เป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาครับ ทำได้เนี่ย
วิธีหลอกคนโง่วันนี้ผมไปตัดผมช่างถามว่าซอยออกเยอะไหมผมบอกซอยซอยนกคุ้มหลีช่างต่อยผมผิดไร
เป็นกูกระทืบน้อง
มาใหม่ครับชอบลุงเอมาก
จริงเหรอครับ
ขอแย่รูสุโก้ยลุงหน่อยครับ
รูสุโก้ยบ้านพ่อมึงมีอ่ะน้องรูสุโก้ย
ลุงเอาหมูยอ
รูสตีเลยนะแล้วมึงคิดดูนะขนาดกูไปถ่ายงาน เอฟ พี ดี อ่ะเขาจะถามกูเนี่ยคาง secret คืออะไรรูสุโก้ยรูเฮียเรื่องหนา เอส พี ดี ยังถามอ่ะเอามึงอ่ะถามแค่เนี้ย
โดเมื่อสามวันที่แล้วตอน
แม่งรูเฮียเรื่องหนารูบันเทิงศิลป์ รูเฮีย ช่างคิดชื่อกัน แม่ง
ลุงเอครับถ้าลุงเอไปต่อยกับปีเตอร์แล้วสู้ไม่ได้ผมแนะนำให้ควักจูดี้ออกมาต่อยเท่นครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
น้องปีเตอร์เขาจะงงไหมกูต่อยอยู่ดีๆเนี่ย
ด่าเปียโนหน่อยครับ
กูไม่ได้แล้วว่ะปีเตอร์
เสียคนไป
ควักหาปีเตอร์ดู เพื่อเฮียอะไร
ลุงอายุเท่าไรครับ
สามสิบกว่าแล้วครับสามสิบสองครับจริงครับ
แล้วทำไมถึงมานั่งน้ำลายยืดอย่างนี้
น้องนั่งน้ำลายยืดพ่อมึงเถอะกูไม่ได้ยืดเลย
ลุงเอครับผมอึดอัดมาก
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ออกไม่กล้าบอกใคร
เป็นอะไรอ่ะ
ผมปวดครี่ ลุงเอรักหนูไหมคะ
รักครับ
หนูอายุเก้าขวบ
เอาอีสัตว์มา โอ้
พี่ปีเตอร์เดนแมนฝากมาบอกครับว่าวอร์มท้องรอเลยครับ
น้องคนพ่อมึงเนี่ยนักมวยเขาไว้วอร์มหมัดไอ้เหี้ยนี่กูวอร์มท้องรอ
ลุงเอกับพี่ปริมเลยเสียบรูสุเคยกันไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไอ้น้องเออเดี๋ยวกูเสียบกันให้จบๆไปมากเลยรูสุโคยอ่ะ
ลุงเอครับนี้คงจะเป็นโดสุดท้ายของผมแล้วผมจะโดนผ่าตัดสมองแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ
ผมคือไอ้มดแดง
กูจะไม่เล่นเลยนะเรื่องการพนันเนี่ยลุงเอจะไม่เล่นเลยไม่ว่าโดมาให้ตายแค่ไหนลุงเอไม่เล่นเลยนะครับการพนัน
แก่ตัวเมื่อแวนบอกพวก
เพราะไม่อยากให้ทำเป็นเรื่องตลก
มังกรใกล้จะตายแล้วอีกไม่นานเรา
ไม่อยากทำให้การเล่นการพนันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่อยากจะทำอย่างนั้น
เชื่อผมโดเนทต่อไป หนึ่งพัน บาท
ตอแหลเปล่า
รออะไรบักโล้นจะเอาตังไปแทงลิเวอร์พูลหรอ เป็นกำลังใจให้
ไอ้เหี้ยกูพูดไม่เล่นการพนันไม่ทันขาดคำไอ้สัตว์กูก็รอนึกว่ามีจริง
ครับผมชอบลุงมากเลยความฝันของผมคือการจะได้เห็นลุงเอซอยเก้าอี้สักครั้งในชีวิตไม่ได้ไม่เป็นไรครับช่างมันมองหน้าผมแล้วมันบอกว่าเอาไหมผมเลยตอบว่าได้หรอจูดี้หกสิบเก้า I know that I can't take no more it ain't no เอหล่อมากครับ
จริงเหรอครับ
secret หัวซีดานหน้าซีซ่าไม่ต้องเอานะครับ
หน้าซีซ่ามึงอะน้องหน้าซีซ่าหน้าซีซ่า
ขอบคุณลุงเอมากๆนะครับ
จริงเหรอ
ที่ทำให้ผมมีความสุขในทุกๆวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอ
ขอบคุณมากครับแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวลุงเอจะขุดขึ้นไปขุดข้างบน
ไอครูไวเอครูไวโครวด
กูปรับอารมณ์ไม่ทันแล้วขอบคุณมากเลยดีๆก็ไอ้ควายเอ
อยู่ครับพ่อ
เออแม่กูปรับอารมณ์ไม่ทันอีสัส
ลุงเอครับเคยนึกครึ้มใจเอ๊ะไม่มีช้อนคนกาแฟเลยเอาจูดี้คนกาแฟในแก้วแทนไหมครับ
อุ้ยไม่มีช้อน อุ้ย
ลุงเอครับโดเนทยังไงครับ
อุ้ยจะชงกาแฟไม่มีแก้วทำไงดี
ขอบคุณเอที่มาสร้างความสุขให้ทุกคนนะครับใครจะว่าลุงยังไงแต่ผมจะรักลุงเสมอนะครับ
เฮ้ยกาแฟคงเข้ากันนั่นล่ะ เฮ้ยกาแฟเข้ากันกาแฟเข้ากัน
ลุงเอครับขอดูขอที่คนเมลุงเอ
เฮ้ย ครับ
ทำครับ
ครับ
ยืน หันหลัง
หันหลัง
ไปตรงโซฟา
ไปตรงโซฟา
แล้วชักว่าวครับว่าวว่าว ลุงเอครับลุง
สัตว์เมื่อไหร่จะรวยสักทีว่ากู
ลุงเอปลุกยายแดงมากินข้าวให้หน่อยครับ
เดือดร้อนกูไปหมดไอสัตว์ยายแดงนู่นใครขี้ไม่ออกหำไม่เข้าดากไม่ออก ตดไม่ออก
ลุงเอหล่อมากค่ะเปิดรูสุโก้ยให้ดูได้ไหมครับ
ให้กูจัดการให้หมดเนี่ยรู้สุกก้อยอีกรู้สุกก้อยรู้สุกก้อยก้อยพ่อก้อยแม่
ลุงเอครับขอเลียรูพระไตรปิฎกของลุงได้ไหมครับถ้าได้ชูนิ้วโป้ง
ครับ อืมดูแต่ชื่อ อืม กู
ลุงเอครับผมชอบดูลุงมากเลยครับลุง
เมื่อไหร่จะรวยวะ จริงเหรอครับ
stream ต่อไปนานๆนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอแย่รูสุโก้ยทีหนึ่งครับ ผมไปคลินิกมาแล้วหมอก็พูดขึ้นมาว่าผมจะอยู่ได้อีกไม่ถึงสามสิบนาทีแล้วเพราะคลินิกปิดสามทุ่ม
เฮ้ยจริงเหรอ อืมคลินิกปิดสามทุ่มอีก
ลุงเอครับผมเลิกพนันได้มาเดือนกว่าเพราะคำลุงเอเลยครับผมเลยให้รางวัลตัวเองไปปั่นอีกสามร้อย
ไม่ไหวหรอก จริงเหรอ เออนะครับเลิกเลิกเล่นพนันได้เดือนกว่าเพราะลุงเอ
ลุงหายเสียวฟันยังครับถ้ายังไม่ทำตามนี้ให้เงยหน้าอ้าปากแล้วรอรับน้ำจากโพยผม
ให้รางวัลตัวเองโดยการไปปั่นอีกสามร้อย พอมเลิกไม่ได้เลย เด็กโดนละ
ลุงเอครับถ้าผมเอาโออิชิเหน็บไว้ใต้รักเร้หรือใต้ขาผมจะเป็นโรคเหน็บชาไหมครับ
อ่า อ่า
ขออนุญาตปล่อยหมาชื่อโบห้อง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 เอ่งเอ่งเอ่งห้องกลับมาโบเอมันจะมายัดแล้ว
ผมเอาโออิชิไว้ที่จักรแล้หรือเหน็บที่ขาผมจะเป็นโรคเหน็บชาไหม
ลุงเอครับ
ครับกูประสาทจะแดกว่าน้องทำไงดีวะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
ลุงครับเตรียมเต้นนะครับสาม
ครับ
สอง หนึ่งเต้นพ่อตายเอ้าแม่ตายนั่งเป็นตุ๊ดยังไม่ลุกอีกไอ้โลน ทำมาเป็นอวยพรให้เจอแต่สิ่งดีๆถ้าเจอแต่สิ่งดีๆจริงผมคงไม่เจอมึงอยู่ในทุกวันนี้
กูจะทำยังไงวะไอ้สัตว์กูจะทำยังไงที่กูจะรอดวะ
เซฮาฮาฮาฉันคือโจรสลัดหมาอ้อยดำผู้ใช้ผลเซฮาเซฮาเซฮาฉันจะจัดการแกทางแยกแกไม่รอดแน่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูจะทำยังไงอ่ะ
หนึ่งหมื่นลุงเคยนึกครึ้มใจเห็นสาวโคโยตี้รูดเสาแล้วมันไม่พิ้วเลยถกจูดี้ออกมาใช้สูตรรูดพิ้วโชว์ไหม
ไม่ผิวพ่อมึงท่าสูรุดผิวพ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับต่อยมวยกันศอกซ้ายหลบฮุกขว้าเตะก้านคอหลบศอกขว้าหลบฮุกซ้ายเตะซักปืนปัง
อืมกูต้องนั่งต่อยมวยกับมันแล้วตอนนี้
ผมเลิกพนันตามที่ลุงเอบอกได้แล้วนะครับ
จริงแล้วเห็นไหม
เลิกเล่นเว็บเก่าไปหาเล่นเว็บใหม่
เลิกเว็บเก่าพ่อ
สวัสดีครับคุณเอได้รับแจ้งมาว่าคุณเอไม่ได้เสียภาษีตามกฎหมายขอตรวจสอบจูดี้คุณด้วยเย็นตาโฟร้อนต้องเรียกเย็นตาโฟอยู่ไหมครับ
ครับ น้องน้องมึงอย่าพูดมึงอย่าพูด มึงอยากรู้ไปทำเฮี้ยอะไรวะน้องมึงจะเรียกอะไรก็แล้วสุดตีนมึงเถอะ
เอรูดพริ้วอารูรูรูดพริ้วรูดพริ้วรูดพริ้วโจโจพริ้วพริ้วรูดพริ้วรูดพริ้วนกอะไรบินจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้ติ๊กตอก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 
นกขยัน นกไม่มีอะไรทำ
ปลากระพง ลุงเอครับผมวันนี้คือวันที่ผมเสียใจที่สุด
เฮ้ยเป็นทำไมอ่ะ
ผมชักว้าวแล้วน้ำแตกก่อนพระเอกครับ บอกไอ้หมิงไปอาบน้ำหน่อยครับมันอยู่ในป่ามาสี่เดือนแล้ว
โอ้โหหมิงมึงเป็นทาซานอะไร
ลุงเอครับหัวคุยผมถอกครับ
น้องกูต้องรับทราบ
นี่ป้าพรเองเอทำไมเอยังนั่ง stream อยู่ลูกป้าเขาเป็นเจ้าคนนายคนแล้วนะไม่ได้มานั่งเล่นเกมเครื่องหมาย
เรื่องของป้ามึงเถอะอีเรื่องของป้ามึงน้องกูไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าคนนายคนกูอยากเล่นโง่กู
ชื่อนัทเอ
เออกูไม่อยากเป็นนายคนนี่นะครับ
ลุงเอค่ะหนูเหนื่อยมากเครียดมากปัญหาเต็มไปหมดคิดไปมาเลยหยิบดิวโดมาช่วยตัวเองจนเสร็จเลยด่าเพื่อนผมทีครับชื่อเชนมันขอชิมน้ำซุปแต่มันตักหมูแดงไปทุกวันเลยครับลุง
น้องมึงเครียดแม้กระทั่งไปตักหมูแดง
ครับ
น้องแค่เพื่อนมึงชิมน้ำซุปมึงเครียดถึงขนาดเอามาโดเนทเลยกูเข้าใจมึงเว้ยกูเคยโดนเว้ยน้องกูเข้าใจมึงน้องกูเคยโดนเพื่อนบอกชิมน้ำซุปหน่อยเผลอตักหมูแดงใช่ไหมกูเข้าใจมึงน้องกูเข้าใจ
มองกล้องหน่อยครับที่มองนี้อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกครับหันรูห้าดาวมาลุงเอครับมีคำคมมาฝากนกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนการีไม่ตรงปกเรียกเก็บเงินหน้างานไม่ได้
น้องมึงพูดคำคมเหี้ยอะไรขนาดนี้
ลุงเอครับนักร้องคนไหนเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินครับติ๊กตอก
นักร้องคนไหนวะ
โชคติ๊กตอกโชคติ๊กตอกโชคติ๊กตอกโชคเฉลยก้องห้วยขวาง
มันชื่อตัวอะไรนะที่เราต้องไปแท่งอ่ะไปหา
ว่าแล้วหายไปไหนมุงมาอยู่ในไลฟ์นี่เองตอบแชทกูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเจอกูแน่ไอบิว
มันมันมันชื่อตัวอะไรนะน้อง
เอครับผมชื่อเอเปกครับบอกรักแอร์ให้ผมหน่อยครับ
รักแอร์นะครับเอเปกรักแอร์นะครับ
รักเดซี่ทำไงดีลุงเอ
ก็จีบเดซี่สิครับน้องเดซี่คือใครอะกูไม่รู้จักกับน้อง
Yes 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 เอเขามาว่ะ yes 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 โคตรตึงโคตรอันตรายเลยเคิร์ฟโหดมากๆเลยเคิร์ฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอคฮีจาแดด
เอา
ขอหย่อนแท่งเหม็นของผมเข้ารูสันสร้างของลุงเอได้ไหมครับ
เบสเหรอตัวเบสเหรอ เบสโอเค
ด่าเพื่อนผมหน่อยครับมันบิดเงินผมชื่อครามพ่อมันชื่อเค
เดี๋ยวแป๊บนึงน้องแป๊บนึงเบสแป๊บนึงนะตัวเบสใช่ไหมกูจะไปล่าเบส
เบื่อพวกโดยี่สิบว่ะ
มึงโดเท่าไหร่น้องไอสัตว์ยี่สิบเอ็ดบาทไอ้เหี้ย
ลุงเอรักจีบีดไหมครับดื่มโชว์หน่อยไว้ผมซื้อตาม
ลุงเอกินหมดแล้วครับ
ดื่มเฮียไรมันหมดแล้วกูเห็นตั้งสามวัน
ผิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ลุงเอครับผมขัดจูดี้แต่มันออกแต่ลมผมควรทำขัดต่อ
น้องกูต้องมาตอบมึงเหรอออกแต่ลมเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
ผมเคยเจ็บแบบนั้นเหมือนกันครับหมอบอกมาช้าโคตรอันตรายเลย
เนี่ยกูเริ่มกลัวไม่กล้านอนแล้ววันนี้
ถ้าเจ็บใกล้งูจงอาง ลุงเอคะ
ไส้ติ่งพ่อมึงเจ็บใจงูจงอางเลยควายเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไลฟ์นี้แอปฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับรักทุกคนบ๊ายบาย